มาใกล้ๆมาใกล้ๆอยากเอามานั่งใกล้ๆ ต้องขออนุโมทนาต่อทุกท่านนะ ที่ได้ มาร่วมกัน ทอดกฐิน ให้กับธุดงคสถานบ้านพวา ธุดงคสถานบ้านพวาอยู่ที่บ้านพวา ตำบลอะไรจะเป็น
ตำบล
ตำบลพวา
ตำบลพะวา
อำเภอ
แก่ง
แก่งหางแมวนะตำบลอำเภอแก่งหางแมว เป็นสถานที่ที่ มีโยมครอบครัวหนึ่ง โยมยายสาลี่ถวายไว้ให้กับหลวงพ่ออ่อง พ่ออ่องวัดเขาวง แล้วหลวงพ่ออ่องก็ให้ ทางศูนย์เนี่ยไปดูแล ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมก็เข้าไปดูแล เบื้องต้นก็ไป สร้างอาคารไว้ สองหลังเป็นศาลาหนึ่งหลัง แล้วก็เป็นที่พักหนึ่งหลัง ทำเป็นสถานที่ จะปลูกต้นไม้ให้เป็นที่ร่มรื่น แล้วก็ทำไปได้บางส่วนแล้ว ไปก่อนก็ได้จัดทอดกฐินที่นั่น อยู่ต่อมาก็เลย มาจัด มีคนถวายก็เลยให้มาถวายที่นี่เลย ไม่ต้องเดินทางเข้าไป คือไม่อยากจัดงานที่ ต้อง จัดงานเป็นพิธีการใหญ่ๆสองแห่งนะก็เลยให้จัดที่นี่แห่งเดียว แล้วก็ของพวาก็ใครมีจิตศรัทธาจะถวายก็จริงผ้าไตรผืนเดียวก็ใช้ได้แล้ว ในการทอดกฐินเนี่ย ผ้าผืนใดผืนหนึ่ง ผ้าไตรจีวร สามผืนก็ได้ ผืนใดผืนหนึ่งก็ได้สบงหนึ่งผืน ทอดกฐินได้แล้วนะ จีวรหนึ่งผืนทอดกฐินได้ผ้าทองกฐินหนึ่งผืนทอดกฐินได้ ในการทอดกฐิน ภิกษุที่อยู่จำพรรษาในอาวาสใดอาวาสหนึ่ง ไม่สามารถจะเรียกร้องจากทายกทายิกา บอกให้ญาติโยมไปช่วยทอดกฐินให้ที่วัด พระท่านบอกไม่ได้นะ อย่างที่ ธุดงคสถานบ้านพวาปีเนี่ย ยังไม่มีใครเสนอที่จะ ทอดถวาย เราก็ไม่สามารถจะบอกใครได้ แต่ถ้ามีคนมาถามว่ามีหรือยังก็บอกได้ ปกติก็ เวลาไม่มีจริงๆก็ทางกรุงเทพนะ จะ นำผ้าไตรมาถวายผืนหนึ่ง ตอนนี้ทางกรุงเทพยังยุ่งอยู่นะพี่เจิม เรายังติดพาพ่อไปหาหมอ ก็ยังไม่ได้ตกลงว่าจะมา ได้ไหมเนี่ยเราก็เลยเฉยๆอยู่ แต่พอดีต่อมาก็ เมื่อวาน ซืนนะ คุณป้อมก็ดำริ ว่ามาถามให้แม่ชีไปสอบถาม ว่ามี ใครถวายกฐินหรือยังหรือตอบว่าไม่มีนะ ในการทอดกฐิน ที่แต่ละแห่งแต่ละแห่ง ก็เพื่อเปิดโอกาสให้พระที่ท่านอยู่จำพรรษาได้รับอานิสงส์ อานิสงส์ของพระมี5ประการด้วยกัน อานิสงส์ของโยมคงไม่ต้องพูดถึงนะเราทำบุญกันเป็นประจำทำบุญทอดกฐินทำบุญทอดผ้าป่าทำบุญต่างๆหลายอย่างหลายประการ ทำบุญด้วยจิตที่ถึงพร้อมด้วยเจตนา3ประการ ปุพพเจตนาเจตนาเบื้องต้นมุญจะเจตนากำลังกระทำอปรเจตนาหลังกระทำเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เรานึกถึงด้วยใจเบิกบานบุญกุศลจะเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ทำบุญ และก็มีอานิสงส์มาก ทีนี้บุญกฐิน พระท่านจะได้รับอานิสงส์เมื่อท่าน ได้กรานผ้ากฐิน แล้วก็ พระ ได้อนุโมทนา ในกฐิน จะสามารถยืดอานิสงส์ แห่งการอยู่จำพรรษาหลังจากพระจำพรรษา3 เดือนก็เรียกว่า1 ไตรมาส ก็คือ3 เดือน จำพรรษาครบ3 เดือนหลังจากออกพรรษาแล้วจะได้รับอานิสงส์5 ประการ อานิสงส์5 ประการก็คือเที่ยวจาริกไปในสถานที่ต่างๆโดยไม่ต้องลาคณะสงฆ์ ปกติธรรมเนียมของพระสงฆ์ท่านจะไปไหนมาไหนก็ต้องบอกลาก่อน กราบลาพระเถระกราบลา เจ้าอาวาส กราบลาภิกษุในอาราม บอกลาว่าจะไปที่นั่นไปที่นี่ ใน ฤดูกาลเดือน 11 กลางเดือนถึงเดือน 12 กลางเดือนเรียกว่าฤดูกาลทำจีวร พอออกพรรษาแล้วพระพุทธเจ้าอนุญาตให้พระเนี่ยทำจีวร จริงๆแล้วมูลเหตุมันมีเรื่องนี้นะ มูลเหตุก็มีพระภิกษุ30 รูปนะ มาจากเมืองปาฐยะ ท่านต้องการจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ที่พระเชตวันมหาวิหาร ท่านก็เดินทางมาในช่วง ใกล้ เข้าพรรษา สมัยก่อนในการจาริก เดินด้วยเท้า เดินทางมาถึงเมืองสาเกตจากเมืองสาเกตไปถึงเมืองสาวัตถีประมาณ90 กิโลเมตรนะ ท่านก็เดินทางต่อไปไม่ทันแล้วต้อง ถึงวันเข้าพรรษาแล้ว ก็เลยต้องหยุดพักจำพรรษาที่เมืองสาเกต เมื่อไม่สามารถจะเดินทางไปถึงไปเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ จิตใจก็ รำลึกนึกถึง อยากจะพบพระพุทธเจ้าตลอดเวลา ท่านก็รอจนกระทั่งครบ 3 เดือนพอครบ3 เดือนเนี่ย ท่านก็ไม่รอแล้วรีบเดินทางเลย แต่ทางสมัยก่อนก็เป็นทางเกวียน ทางเกวียนก็น้ำก็ขัง ฤดูฝนเนี่ยน้ำขังทาง สองฟากทางก็จะมีพวก ต้นไม้ที่มันมีหนาม ท่านก็เดินทางไปก็จีวรก็เปียกน้ำ หนามก็เกี่ยวจีวรขาด ไปถึงพระพุทธเจ้าก็จะเห็นความลำบาก ว่าพระ ท่านมีจีวรขาด ก็เลยอนุญาตว่า จากเดือน 11 กลางเดือนไปถึงเดือน 12 กลางเดือนเนี่ย เป็นฤดูกาลให้พระ ทำจีวร ให้พระแสวงหาผ้ามาทำจีวรกัน แล้วก็อนุญาตให้พระรับผ้าจากทายกทายิกา ที่เรียกว่าผ้ากฐิน มีการประเพณีการทอดกฐินครั้งแรกจึงเกิดขึ้นนะ แต่ความหมายของคำว่าทอดเนี่ย ใช้คำว่าทอดกฐิน ทอดนี่เป็น กิริยา แทนคำว่าถวายนะ ถวายในการถวายสมัยก่อนเนี่ย เขาก็จะนำผ้าเนี่ย ไปวางถวาย เวลาวางถวายนี่ก็จะไปวางถวายบน คือพอออกพรรษาแล้วในแต่ละวัดแต่ละวัดเนี่ย จะ มี ไม้เอามาตีกรอบเป็นสี่เหลี่ยม ไอ้ไม้ที่ตีกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย เอาไว้เย็บจีวร จีวรผืนใหญ่อย่างเงี้ย ก็เอาไปวางบนไม้แล้วก็เย็บ กรอบสี่เหลี่ยมตามไม้นะ การเอาผ้าไปวางบนไม้เนี่ยเขาเรียกว่าทอดผ้า และไม้แม่แบบสำหรับการทำจีวรเนี่ย แบบนั้นเขาเรียกว่ากฐิน ไม่ใช่ไม้กฐินต้นกฐินแต่เป็นไม้แม่แบบ ในการที่เอาไว้เย็บจีวร แต่ละวัดแต่ละวัดจะมีไม้พวกนี้ ไว้ในคลัง เวลาพระมาเย็บจีวรก็จะเอาไม้นี้ออกมากาง แล้วก็ฤดูกาล จีวรเนี่ยทุกวัดไม้จะต้องกางไว้ พระจาริกมาจากสารทิศต่างๆได้ผ้ามาแล้วก็จะมาเย็บผ้าเรียกว่าผ้า จีวร ใน การกระทำจีวร ต้องกระทำให้เสร็จภายในวันเดียว และก็เป็นประเพณีที่จะให้สงฆ์นั้นเนี่ยเกิดความสามัคคีกัน พระสงฆ์จะต้องช่วยกันทำทอดกฐินก็คือการทำจีวรเอาจีวรไปพาดไว้บนไม้ไม้นั้นเรียกว่าไม้สะดึงไม้สะดึงก็คือ ท่านเรียกว่ากฐินนะกฐินะกฐิน ก็เอาผ้าไปวางเรียกว่าทอดนี่คือการทอดกฐิน แล้วก็ พระสงฆ์จะต้องช่วยกันเพราะในพระวินัยบัญญัติให้กระทำให้เสร็จภายในวันเดียว ในสมัยก่อนเวลาเขาเอาผ้ามาถวายเนี่ยไม่ใช่ผ้าสำเร็จแบบนี้ ผ้าก็จะมาเป็นชิ้นๆชิ้นเล็กบ้างชิ้นใหญ่บ้าง บางทีก็เป็นผ้าผืนเดียวผืนใหญ่ พอได้มาแล้วพระท่านก็จะต้องเอามาตัดเป็นชิ้นๆตามรูปแบบของการเย็บจีวร ทำไมจีวรจึงต้องมีหลายชิ้น ที่มีหลายชิ้นก็ ผ้าผืนใหญ่เนี่ยมันหาได้ยาก การที่จะแสวงหาผ้าผืนใหญ่เอามาทำจีวรหนึ่งผืนเนี่ยหาลำบาก พระพุทธเจ้าก็ให้เอาผ้าผืนเล็กผืนน้อยมาเย็บติดต่อกัน คราวนี้การเย็บจีวร ทำไมจึงเป็นรูปแบบแบบนี้ ก็มีเรื่องเล่าว่า พอขึ้นไปบนเขาคิชกูฏด้านหลังนะด้านที่เราไปเขาคิชกูฏประเทศอินเดีย ตรงนั้นไปทาง วัดจีนนะทางนั้นนะ มองลงไปเนี่ยจะเห็นชาวนาเห็นผืนนาของชาวมคธ รู้สึกว่าพระอานนท์นะพระอานนท์ <coughs> พระพุทธเจ้า ให้พระอานนท์เนี่ยออกแบบเย็บจีวรพระอานนท์ก็มองเห็น คันนาของชาวมคธก็เลยเอาคันนาเนี่ยมาทำเป็นรูปแบบจีวร และได้ผ้าผืนเล็กผืนน้อยมาก็เอามาเย็บเป็นจีวร กว่าจะเย็บจีวรได้หนึ่งผืนเนี่ยพระต้องแสวงหาผ้าเป็นเวลาแรมเดือน หาได้ชิ้นหนึ่งเอามาเก็บไว้ได้ชิ้นหนึ่งมาเก็บไว้ แต่เวลาทำเป็นผ้ากฐินต้องโยมมาถวายเนี่ยก็เอามาตัดมาเย็บ แล้วก็เอาไปซัก ซักเสร็จแล้วก็เอามาย้อมย้อมเสร็จแล้วตากตากเสร็จแล้วก็เอามา ทำพิธี ทำพิธีก็คือทอดกฐิน ภิกษุสงฆ์ต้องช่วยกันเพราะว่าในการเย็บจีวรทำองค์เดียวไม่ทันภายในหนึ่งวัน ปัจจุบันนี้ยังมีคงรูปแบบเรียกว่าทอดกฐินตามประเพณีเดิม โยมก็เอาผ้าดิบมาถวายพระท่านก็ตัดเย็บกะเย็บย้อมกันในวันนั้นน่ะ และเราเรียกกฐินนั้นว่าจุลกฐินกฐินเร่งด่วน นั่นคือกฐินดั้งเดิม ที่มีมาในสมัยก่อน แต่ปัจจุบันนี้ก็จีวรสำเร็จรูปมาถึงก็ถวายเสร็จพระก็ทำพิธีก็เสร็จ อันนี้อานิสงส์แห่งการอยู่จำพรรษาเที่ยวไปโดยไม่ต้องบอกลา ปกติพระไปไหนมาไหนท่านจะมีผ้าสามผืนนุ่งหนึ่งผืนห่มหนึ่งผืน ผ้าสังฆติเอาไว้ซ้อนนอกอีกหนึ่งผืน ไปไหนก็ต้องเอาไปด้วย ผ้าสามผืนต้องอยู่กับตัว ทำไมผ้าสามผืนเนี่ยพระต้องรักษาอยู่กับตัว สมบัติของพระมีเท่านั้นเอง ไม่มีสมบัติอื่น พระสมัยก่อนเนี่ย คือผ้าเนี่ยหายากจริงๆไม่ใช่หาง่ายๆเวลาอาบน้ำเนี่ยก็ต้องมีเลยนะ เอาผ้ากองไว้แล้วเวลาลงอาบน้ำพระพุทธเจ้าก็ลองบอกถอยหลังลง ทำไมต้องถอยหลังลงมองจีวรไว้เดี๋ยวมันจะหาย เพราะมันมีคนขโมยจีวรพระ จีวร พอจีวรหายก็พระไม่มีผ้าจีวร ต้องเปลือยกาย อันนี้เวลาจีวรหายอนุญาตให้ขอโยมได้ หายสามผืนขอได้สองผืน หายสองผืนขอได้หนึ่งผืน ไม่ขอได้ ขอจีวร ตอนนี้พระก็ต้องระวังรักษางั้นไอ้ผ้าประเพณีการรักษาผ้าเนี่ย ผ้าต้องอยู่กับตัว อยู่ปราศจากหนึ่งราตรี เป็นอาบัติ เพื่อต้องการให้ระวังรักษาผ้าให้ดีนั่นเองให้ผ้าเก็บไว้กับตัว พอผ้าหายปั๊บเนี่ยเดือดร้อนมากเลยต้องหาผ้ากัน ลำบาก ก็เลยไปไหนมาไหนพระก็ต้อง เอาผ้านี้ไปด้วย จะไปเก็บไว้ที่ไหนที่หนึ่งก็ไม่ได้นะ แต่เร่งด่วนในฤดูการทำจีวรเนี่ย เอาไปแค่2ผืนนุ่งผืนหนึ่งห่มผืนหนึ่งอีกผืนหนึ่งเก็บไว้ มีที่เก็บไว้ได้ไม่ต้องนำเอาไปครบ3ผืน ไม่ต้องนำจีวรไปครบ ไตรไตรแปลว่า3ผืน นำเอาไปเพียง2ผืนนุ่ง1ผืนห่ม1ผืนเก็บไว้1ผืนได้ แล้วก็ เก็บจีวรไว้ได้ตามความปรารถนา ผ้าที่แสวงหามาได้เนี่ยเก็บเอาไว้ได้ปกติผ้าที่ได้มาจะเก็บไว้ได้เพียง7วัน
10
พอถึงฤดูการทำจีวรก็เก็บจีวรไว้ได้ตามความปรารถนา
10 วัน 10 วัน
ฉัน ปรัมปละโภชนะ แล้วก็ คณะโภชนะ คณะโภชนะเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงอาหารที่โยมถวาย เป็นคณะ จะถวายอาหารพระ ในวัดทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าถวายเป็นคณะ นิมนต์พระสงฆ์ฉันภัตตาหาร อาหารที่โยมถวายแก่สงฆ์แก่คณะ ตั้งแต่4 ลูกขึ้นไปเนี่ยโยมจะบอกชื่ออาหารไม่ได้ นิมนต์พระสงฆ์ ฉันก๋วยเตี๋ยวนิมนต์พระสงฆ์ ฉันอะไรต่างๆเนี่ย เอ่ยชื่ออาหารไม่ได้ เป็นอาบัติ แต่ในฤดูกาลจีวรเนี่ย พระท่านโยมสามารถถวายอาหารโดยเอ่ยชื่อได้ เรียกว่าคณะโภชนะนะ แล้วก็ปรัมปละโภชนะ ปรัมปละก็คืออาหารที่มาทีหลัง อาหารที่มาทีหลังคืออย่างไรอ่ะ โยมได้นิมนต์พระฉันเช้า หรือฉันเพลในวันพรุ่งนี้นะ นิมนต์พระฉันเพล พรุ่งนี้โยมป้อมจะมาถวายเพลที่ศูนย์นี้นิมนต์พระ ฉันเพลที่นี่ พระก็รับจะฉันเพลที่นี่ แต่เวลาพรุ่งนี้มันมีกิจเร่งด่วน กิจเร่งด่วน โยม ต้องการจะถวายอะไรถวายจีวรเงี้ย แต่ให้ไปรับผ้าจีวรที่กรุงเทพ นั้นก็นิมนต์ท่านฉันอาหารเพลที่กรุงเทพเลย งั้นอาหารที่โยมนิมนต์ทีหลังเนี่ยเรียกว่าอาหารมาทีหลัง อาหารที่เป็นปรัมปละนะมาทีหลัง ปกติไม่ใช่ฤดูการทำจีวรเนี่ยพระ ฉันไม่ได้ ไปฉันไปรับนิมนต์อีกไม่ได้นะ ถ้าไปรับอีกเป็นอาบัติ คราวนี้ก็โยมนิมนต์ไปรับผ้าแล้วก็นิมนต์ฉันเพลก็เลยไม่ฉันที่นี่ไปฉันเพลที่นู่น แบบนี้ เรียกว่าปรัมปละโภชนะฉันได้ไม่เป็นอาบัติ สาเหตุมันก็มีมูลเหตุ ก็คือ มีคนจน นิมนต์พระพุทธเจ้าไปฉันพร้อมด้วยพระสงฆ์ ตอนนี้ก็พระพุทธเจ้ารับแล้วก็คณะสงฆ์ก็จะต้องติดตามพระพุทธเจ้าไป พระก็มองเห็นในคนนี้มันจนเหลือเกิน ถ้าเราไปฉันอาหาร บ้านนี้ อาหารก็คงไม่พอ พระสงฆ์ไปทั้งวัดไปทั้งหมดไปทั้งอารามเนี่ย อาหารไม่พอแน่นอน งั้นวันพรุ่งนี้ก็จะขาดแคลนอาหาร พระท่านก็เลยตอนเช้าออกบิณฑบาต บิณฑบาตได้แล้วก็ฉันอาหารจนอิ่ม อิ่มเสร็จแล้วพอถึงเวลาตอนเพล ไปพอถึงเวลาก็ไปฉันอีก พอไปฉันคราวนี้พระพุทธเจ้าเสด็จ แล้วก็คนนี้เป็นคนยากจนคนทั่วไปก็เลยเอาอาหารเนี่ยมาช่วยมากันเยอะเลย ต้องการจะมาถวายพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ที่เป็นบริวาร เอามาช่วยคนยากจนอาหารมันก็เลยมีเยอะ แต่พระอิ่มไปแล้วทำไม ไปถึงก็โยมยกมาถวายพอแล้วพอแล้ว ไม่ต้องเอามาแล้ว โยมก็เลยน้อยใจว่าทำไมพระฉันน้อย ก็ไปสอบถามพระท่านก็บอกว่าอาตมาไปบิณฑบาตฉันแล้ว แล้วก็ฉันต่อที่นี่เลยฉันมากไม่ได้ คราวนี้ก็เลยเกิดเรื่องพระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติ ที่เกิดฉัน ปรัมปละโภชนะต้องอาบัติ ยกเว้นในฤดูการทำจีวรฉันได้ ฤดูเดือน11กลางเดือนถึงเดือน12กลางเดือนเนี่ยพระจะฉันได้ จีวรเกิดขึ้นนะ ปกติเนี่ย คณะสงฆ์เนี่ยท่าน ให้ความสำคัญต่อพระเถระ พระเถระไม่ต้องอยู่ในอาวาสนี้เอามาจากไหนก็แล้วแต่ เมื่อพระเถระมาต้องนั่งบน เราอยู่ในอาวาสนี้ อายุน้อยกว่าก็ต้องนั่งต่อลงไปตามลำดับพรรษา คราวนี้เมื่อมีทายกทายิกามาถวายเขาจะถวายพระเถระก่อน สิ่งที่นำมาถวายจะพระเถระท่านจะมีสิทธิ์ได้ถ้าท่านไม่รับก็จึงจะลองลงมาได้ แต่ในช่วงฤดูการทำจีวรเนี่ยพระเถระมาจากไหนก็แล้วแต่ ของที่นำมาถวาย ต้อง ได้แต่เฉพาะที่พระจำพรรษาในอาวาสนี้เท่านั้น พระเถระที่อื่นมารับเอาไปไม่ได้ นี่คือสิทธิพิเศษ ที่จะได้รับ และก็เก็บจีวรไว้ได้ตามความปรารถนา นี่คืออานิสงส์ที่พระจะได้รับจากการอยู่จำพรรษา อายุของอานิสงส์มีตั้งแต่เดือน 11 กลางเดือนไปถึงเดือน 12 กลางเดือนเท่านั้นเอง หมดอานิสงส์แล้ว ตอนนี้พระที่ทอดกฐินเนี่ยองค์การกฐินก็ได้ผ้าไปองค์เดียว องค์อื่นก็ไม่ได้ องค์อื่นก็ต้องไปแสวงหาบางทีหาไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ผ้าจีวร พระพุทธเจ้าก็ยืดอานิสงส์5ประการเนี้ย ที่ไปหมดอายุเดือน 11 เดือน 12 กลางเดือนยืดตั้งแต่เดือน 12 กลางเดือนเอาไปถึงเดือน 4 กลางเดือน นั้นอานิสงส์แห่งการอยู่จำพรรษาที่ได้รับอยู่เนี่ย หมดอายุเดือน 12 กลางเดือนพอได้รับอานิสงส์กฐินอนุโมทนากฐินได้อานิสงส์นี้ยืดต่อไปถึงเดือน 12 กลางเดือน ไปไหนโดยไม่ต้องบอกลาไม่ต้องนำอจีวรไปครบสำรับ และก็ฉันคณะโภชนะปรัมประโภชนะได้นะ แล้วก็ เก็บผ้าดิเรกจีวรไว้ได้ตามความปรารถนา คือยืดอานิสงส์แห่งการอยู่จำพรรษาออกไป นี่คืออานิสงส์ที่พระจะได้รับ นั้นโยมได้มาถวายผ้ากฐิน อาตมากับท่านอาจารย์จรูญจำพรรษาอยู่ที่พระวา ถ้าไม่มีใครถวายอานิสงส์ก็หมดแล้ว เลย 2-3 วันหมด อาจารย์จรูญก็หมดอานิสงส์แต่พโยมมาถวายอานิสงส์ยังอยู่ อานิสงส์แห่งการอยู่จำพรรษายังอยู่นี่คือพระได้รับอานิสงส์ งั้นโยมก็มาช่วยให้พระได้รับอานิสงส์ จริงๆนำเอาผ้ามาผืนเดียว ก็ถวายเป็นจีวรได้ กฐินจริงๆก็คือผ้าผืนใดผืนหนึ่งและวัดหนึ่งรับได้เพียงครั้งเดียว หมายถึง จะทอดที่วัดนี้ ถวายแก่วัดนี้ ถวายได้แค่ครั้งเดียว ถวายรอบสองไม่ได้ แต่ถวายตรงนี้เอาไปที่อื่นได้ อย่างถวายวันนี้ ถวายที่ศูนย์แต่ไม่ใช่ถวายเข้าที่นี่ถวายเอาไปที่ธุดงคสถานได้ แล้วก็พระก็ต้องไปทำพิธีกรรมให้เสร็จภายใน วันนี้ นี่คือการทอดกฐิน นี่ก็คือเรื่องของการทอดกฐินนะจริงๆมันมีเรื่องเยอะนะ ก็นำมาเล่าพอที่จะเล่าได้นะ ก็ต้องอนุโมทนาต่อท่านเจ้าภาพนะ คุณป้อมคุณเจี๊ยบ คณะ คุณรัตนาขอไป คุณป้อมคุณรัตนา นำเอาผ้า กฐินมาถวาย ให้พระที่จำพรรษาที่ธุดงคสถานบ้านพวาได้รับอานิสงส์แห่งการอยู่จำพรรษา ก็ขออำนาจของพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณของทานศีลภาวนาจงมารวมกันเป็นเดชเป็นตบะเป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่งให้ทุกๆท่านมีสติมีปัญญา มีดวงตาเห็นธรรมรู้แจ้งแห่งธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยกันทุกๆท่านทุกท่าน เถิด
สาธุสาธุ
ตั้งใจรับพรกันนะตั้งใจกรวดน้ำ